โยซับนะครับ ก็ เฮ้ย กลับมาอีกครั้งนะสำหรับ Clash of Clans ก็ ต่อจากคอมเมนต์ที่มีคนถามมา ก็ว่า clan เต็มยัง ผมก็บอกว่ายังไม่เต็มนะครับ เขาบอกถามว่าเข้าได้ไหมนะครับ ก็ก็น่าจะเข้าได้แหละ เออ ก็กดจอยเข้ามานะครับ ไม่น่าจะยากอะไรนะ นี่นะครับชื่อแคน เนี่ย เขียนอย่างเงี้ย นะจ๊ะ โอเค วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรหรอก แล้วก็ไปปล้นก่อนนะ เพราะตอนนี้อีก เก้านาที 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 เราก็จะอัพอาวุธของเราเสร็จอีกนะครับ นั้นเราต้องมา หาทรัพยากรกันนิดนึง ซึ่ง โอโด โอโด ไอฟาโน รูเดียวด้วยนะครับ อย่าไปสนใจ โอ้บอย Oh my god บอลแค่นี้แหละ ต้องเสียงเกมหน่อยนะครับ น่าจะตามผม เอออยู่ไม่ไกลกันเลย มันเดินออกข้างนอกนะครับ มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ ก็อย่างน้อยคิงเราก็จะเข้าข้างในให้ โอ้บอยคิงเอ้ย จะบอกว่าฉลาดหรือจะบอกว่าโง่ดีนะ โอเคครับ เราคงต้องลาจากคิงเพียงเท่านี้ ยกเว้นมันจะวิ่งออกนอกเส้น วิ่งออกก็เป็น ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเอาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็พอละ โอ้บอย เออ มันคุ้มไหมเนี่ย บอลรู้เลยครับ อืม โอเค น้ำยายังครบอยู่ research ก็ยังไม่ได้ research อะไร โอ้ คือ ถ้วยน้อยนะครับ แม่งเก็บน้ำดำยากสุดแล้วผมว่านะ ไม่มีเลยอะ แล้วซึ่งอีเวนต์ลูกบอลต้นตีนนี่ก็หมดแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่หมดเลย เหลืออยู่สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ แลกอะไรได้บ้าง แลกอะไรไม่ได้เลยนะ ก็ปล่อยไว้ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเป็นทรัพยากร ให้เรานะครับ คือผมต้องเพิ่มถ้วยนะตอนเนี้ยเอาจริง แต่ว่าจะเพิ่มยังไงเนี่ยแหละ คำถามที่ยิ่งใหญ่ ต้องหา จังหวะ จับคน เออ มันจะไม่ปล้นก็ไม่ได้เนาะ ตุ้ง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 จัด แล้วเราก็จะทำการบุกทะลวงสักหนึ่งฝั่งนะครับเริ่มฝั่งด้านบนแล้วกัน เอ้ยเฮ้ แล้วก็ปล่อยแม่งไปทั้งหมด แล้วก็ลุ้นให้ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแค่นั้นแหละ ว้าว King Oh my god King Oh my so smart Jesus กำแพงที่แข็งที่สุดเลยครับ King เราเลือกตีให้แล้ว Oh my god King is too Oh my god killer Heal King yeah that's why he the king. Oh my god brother what is this brother? Oh boy Oh boy King King hit man. Oh my god Oh boy Oh boy Oh my that tough man. You know what? Let's go. Oh King. That's why he the king, man. Let's go. <laughs> Oh my god. แต่ว่าอะไรครับโอ้โหไอ้เจ้าควีนยังไม่นอน สวยจัด ไม่มีอะไรสวยกว่านี้ละนะครับ อาจจะเป็นหน้าเธอก็ได้ที่อาจจะยังสวยกว่านิดหน่อยนะครับ นี่อือ <laughs> Oh my god อู้อู้แอะเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่าย มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ คิงผมตายแล้วมันยังไม่ตายไม่ใช่เหรอ Oh my god บ้านนี้มันดูง่ายอยู่นะครับ แต่เพราะมันดูง่ายเนี่ยแหละ มันถึงได้ดูอันตราย โอ้โหทำไมผมปล้นได้น้อยจังวะ ทรัพยากรเต็มขนาดนี้ทำไมผมปล้นได้แค่ห้าแสนหกแสนเองนะครับ ช่างมันนะ อย่าสงสัยไป ถ้าเราส่งอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ทำเอาแบบ guarantee เลยนะเป็นการ guarantee แบบ guarantee จัดๆทำไมต้องผมไม่หมดเร็วจังอีกสองตัวปะโอเค แล้วเราก็จะอยากได้น้ำม่วงเหรอ แสดงว่าเหลือถังหนึ่งนี่เหลือถังหนึ่งจริงด้วย โอเค let's go ครับ ได้ถ้วยด้วย ตอนนี้คือต้องการถ้วยด้วยนะครับ คือโกสองอ่ะ เกินไปเปล่าถ้วยอ่ะ โอ้ มันแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินกันเกินไปนะ อย่างน้อยขอสักคริสตัลก็ยังดี เราต้องมาหาถ้วยกันไปในตัวด้วยนะครับ บ้านไหนที่ดูแบบเก็บถ้วยได้ง่ายๆ ผมลืมรับ quest โอ้วันนี้อาจจะได้นะ ถ้าอยากได้ถ้วยจริงๆก็แต่อาจจะจำตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่รู้กี่ตัวนะแต่คิดว่าน่าจะพอทอแล้วนะ เหลือเลยพอเลย ขอบคุณสำหรับถ้วยครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตื่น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  มี quest อะไรที่เราสามารถรับได้ไหม นี่ไงจัดไปครับ คือใน clan game เนี่ย ก็รับ quest ที่เราทำได้ง่ายๆมานะครับ quest อันไหนที่แบบ เกินตัวก็ ก็ไม่จำเป็นต้องไปฝืนทำนะครับแบบ ไม่ได้รีบขนาดนั้นนะ ค่อยเคลียร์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 ได้ไปก็พอแล้ว จัด แต่ตอนเนี้ยโคตรอยากได้ถ้วยเลยนะครับ ดูกันว่าทำยังไงถึงจะได้ถ้วย โอ้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันจะตึงมือให้ดู โอ้ย โอเค thank God นี่อาจจะเป็นวิธีที่ดีนะครับ โอ้บอยเข้าไปเถอะพี่ พี่โอเค at least at least they can jump in โอ้โห there you go มันก็จะรอนานหน่อยนะ ตรงนี้มีถังน้ำม่วงอยู่หน่อยนึง ก็ไม่พลาดก็ต้องเอา เราก็ปล่อย Queen Warden เดินเข้าไป ไปเก็บทรัพยากรแบบตึงๆ เออเออโดดไปนี่ถ้าได้ Town Hall คือสวยจัดนะครับ เออจะโดน Warden ตีตายเลยเลยเอ้ย ถึง Town Hall ปะตี Town Hall หน่อย เออโอ้ my god so smart let's go boy Town Hall สิบสี่ครับ ไม่เอา จัด คือเรารอทีนี้มันแบบ ไม่รอแล้วนะครับรู้สึกเหมือนตรงนั้นท่านยิ่งรอยิ่งนอนนะ โอเคเสร็จ quest ไปอีกหนึ่ง quest อันนี้ยากอยู่นะ Queen เรานอนยัง สวยเอา Queen ก็ยังไม่นอนโอ้ยแข็งแข็งมาก แต่คิดว่าน่าจะทำได้อยู่นะครับ แต่น่าจะนานอยู่นะสำหรับ อันเนี้ย ดังนั้น เราก็จะรับมาอยู่ดีนะอู้แต่จะถึงขั้นขั้นหกอย่างโอ้ยน่าจะไกลนะครับค่อยเก็บไป อีกสามวันไม่รู้ว่าจะทันด้วยหรือเปล่า โอเค ผ่านไปก่อนครับอุ้ยแต่หลังไปน้ำดำเยอะอยู่นะ โอ้มันต้องหลังประมาณนี้แหละ มันจะได้แบบมีอะไรให้ปล้นหน่อย โอเค ตรงนี้ยิงโป้ง ไป แล้วเราก็จะเอ่อ ซอกนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ที่ผลิต ไม่ กัน สู้สู้แบบ เอ่อ ตีโอ้โหคือ ทำไมอ่ะ กำแพงนี้มันบางเยอะเหรอ โอ้ หลังเงินอีกทาง โอ้แต่ตรงนี้กำแพงบาง โอ้โห กด skill อมตะครับ ไปฮิวเวอร์ครับไปฮิว Archer Queen ครับ เร็วๆครับ อืม ก็ปล่อยไปอีกสองวิคือหายอ่ะ ปล่อยไม่ได้จริงๆนะครับ โอเคเหมือนวิวฮัทเราจะ ทำงานกันดีนะครับตอนนี้เสร็จมาแล้วสี่ตัว ขอปล้นอีกสัก รอบสองรอบโอ้ยคิงเราตื่นแล้วตื่นแล้วอ่ะ เมื่อกี้เราแพ้ชนะน่าจะแพ้ โอ้โหยคือทอมันอยู่ลึกอะแต่ทรัพยากรมันอยู่ข้างนอกอะมันปล้นง่ายจัด เสียดายถ้วย อยากได้ถ้วยสักนิดนึง โอ้บอย มันวิ่งออกนอกไหมอะไม่น่าวิ่งออกเนาะให้ผมเดา เป็นไปได้อยู่ที่จะวิ่งออกนอกไม่หรอกน่าจะวิ่งเข้าใน ถ้าเรายิงจากตรงนี้นะครับให้โดนที่ผลิตตรงนั้นโป้ง จัด เรารู้แล้วครับว่าถ้าเราส่งคิงพร้อมกับ Archer Queen อะไรจะเกิดแล้วเราก็จะหลีกเลี่ยงนะครับ โอ้จะจำ คิดว่า ส่ง skill คิงไปก่อน โอเค เห็นอาจจะไม่ต้องใช้ นะจ๊ะ ปาน้ำยาตรงนี้ ตรงนี้ก็น่าจะได้ทำแบบไม่ยากเย็นอะไร เวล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  คนที่ไม่เอาก็ต้องเอาเองนะครับยังไง กด skill อมตะเข้ามาครับตรงนี้ การันตี Town Hall แตก จัด แล้วก็รอได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ ยี่สิบ ถ้วยกันแบบนิ่มๆ ถ้วยมันหากันง่ายเชีย สวยงาม ยี่สิบ ถ้วย อุ้ยได้ ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ สุดยอด สุดยอด โอเค เราตัดต้นไม้กันไปก่อน ระหว่างรอเนาะ Builder Hut ต้องอัพอะไรบ้างเนี่ย ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ไปกันต่อ อู้โอ้ย เตาฮออยู่นอกด้วย จ้ะ มีเราจะพลาดครับอย่างนี้ จัดเลยสิครับ เราก็จะส่งอูดารูเดียว รูเดียวก็อย่าไปหวั่นปายาจำ ยาบ้า พอเลือดใกล้หมด กด skill โอ้บอย Inferno Tower man Crazy brain cell from oh my gosh โอเคเสร็จไว้ด้วยนะครับ รับมาเต็มเต็มนะ โอเค เดี๋ยวดูว่าอัพอะไรได้บ้างนะครับ สร้างอะไรได้ก็สร้างนะเพื่อน โอเคก็อัพ Giant Bomb เสร็จไปอีก สามลูก ซึ่งยังอัพต่อไม่ได้นะ ต้องเป็นบ้านสิบสามก่อนนะ เราก็จะโยก Giant Bomb กลับมาเก็บไว้ก่อน แล้วก็ Air Mine หนึ่งอัน Air Mine ก็ยังอัพไม่ได้นะครับ ต้อง ไปอีก อันนี้อัพได้ อัพก่อน อันนี้ก็ยังสามหมดแล้ว อันนี้สองอยู่ ก็มาอัพกันต่อนะครับ ที่สามแล้ว Spring Trap ว้าว ทำไม Spring Trap เวลเยอะจัง โอ้ บอมก็เวลเยอะ Oh my god เอ้า อันนี้อะไรเนี่ย บอมหลงนะครับ อันนี้บอมหลง เออ โอเคเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ก็อัพคิงได้เนาะ อัพคิงไป ทำตามกันมาหน่อยนะครับสำหรับคิง โอเค เซลฟี่หน่อย ยิ้ม อ้าว กดผิด เอาใหม่ ยิ้ม อ้าว ติดข้างบน ช่างแม่งนะครับ อย่าไปจริงจังเยอะ บ๊ายบายครับ